นี่ลัคนาราศีตุลนะ นี่อยู่ตกวัยวินาศ นี่ตกวัยอิริ นี่ตกวัยมรณะ อายุเราตกช่องนี้ เราก็นับเดือนเกิดมาเลย เราเกิดเดือน 5 ก็เดือน 5 เดือน 6 เกี่ยวกับคู่ครอง เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 หลับ เดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เนี่ยครบเดือน 5 เดือน อันนี้ ตกนี่ เกิดเดือน 8 ก็เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 เดือน 11 เวียนไป ถ้าเราอายุตกช่องนี้เราก็นับเดือนเกิดมาเกิดเดือนอะไร เดือน 3 ก็ 3 4 5 6 7 8นะเดือน 8 เกี่ยวกับอะไร ปุตตะ อยู่พระราหูไหนอยู่อิริ อันนี้เป็น เฉพาะเดือนจรของคนที่มีอายุ